จะมีสักกี่ครอบครัวที่ยอมให้ลูกสาวออกเรือนกับคนที่มีฐานะต้อยต่ำกว่า แม้ค่าสินสอดที่ได้รับจะไม่สมเกียรติเพียงใดทว่าครอบครัวของจำปากลับไม่เคยมีคำถามและไม่เคยกดดันอะไร เพราะอยากให้ลูกสาวได้อยู่กับคนที่ตนเองรัก และชายผู้นั้นก็เป็นคนดี แค่นี้พ่อแม่ก็มีความสุขแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน ระหว่างที่จำปาเดินทางกลับบ้าน ก็มีโจรภูเขากลุ่มหนึ่งพยายามเข้ามาดักปล้นหญิงสาว แต่โชคยังดีที่ได้มิ่งมาช่วยจำปาเอาไว้ได้ ทำให้จำปาตกหลุมรักเขาเข้าตั้งแต่วันนั้น แม้หน้าตาของเขาจะไม่ได้ดูหล่อเหลาจนสาวเหลียวหลัง ทว่ามิ่งกลับเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ชวนมองอย่างน่าประหลาด ทำให้เธอมองเขาได้ไม่มีเบื่อเลย อีกทั้งมิ่งยังเป็นคนอบอุ่น เขาคอยใส่ใจแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่เคยมองข้ามเลยสักครั้ง จำปาจึงไม่อยากปล่อยให้มิ่งหลุดหายไปจากชีวิต ทั้งสองคบหากันได้ไม่นาน มิ่งก็ให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอจำปาตามประเพณี หลังจากตกแต่งกันเสร็จแล้ว จำปาก็จำต้องย้ายเข้าไปอยู่บ้านสามี เพราะชายหนุ่มต้องกลับไปอยู่ดูแลนางช่อผู้เป็นแม่ นางช่อเองก็ใช่ว่าจะชอบในตัวของจำปา แม้เจ้าหล่อนจะสวยชาติตระกูลดีเพียงใด ทว่าเธอกลับรู้สึกไม่ถูกชะตา เธอเอาแต่คิดว่าคนอ่อนแอนลูกผู้ดีอย่างจำปาคงเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรอก แม้จำปาจะทำดีกับแม่สามีแค่ไหน แต่คนที่มีใจอคติกลับมองเห็นว่าอีกฝ่ายเสแสร้งแกล้งทำและคงจะเปิดเผยธาตุแท้ในสักวัน นางช่อเห็นมานักต่อนักแล้ว พวกลูกผู้รากมากดี จะทำอะไรลำบากแบบชาวบ้านธรรมดาได้ที่ไหนกัน ซึ่งต่างกับจำปาอย่างสิ้นเชิง หญิงสาวกลับพยายามเข้าหาแม่สามีด้วยใจที่อยากจะสนิทสนมกับท่าน หวังให้ท่านรัก เธอพยายามช่วยงานบ้านงานเรือนไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แม้จะไม่ค่อยถนัด แต่จำปาก็ไม่เหนื่อยที่จะเรียนรู้ เธออยากให้นางช่อประทับใจ รวมทั้งมิ่งผู้เป็นสามีด้วย มิ่งอยากกินอะไรขอให้บอก จำปาพร้อมทำให้เสมอ หากเธอทำไม่เป็น เธอก็จะหาวิธีทำมาให้จงได้ อย่างถึงที่สุด ช่วงที่มิ่งออกไปทำงาน เธอต้องอยู่กับนางช่อเพียงลำพังสองคน ทำให้จำปามักจะโดนแม่สามีกลั่นแกล้งอยู่ทุกครั้ง เมื่อมีโอกาสบางครั้งก็จงใจทำบ้านรกให้เธอเก็บกวาด บางก็หอบผ้าหอบผ่อนกองพะเนินให้เธอเอาไปซัก จำปาไม่ได้ติดใจอะไร เธอยอมทำทุกอย่าง แค่หวังอยากได้รับความเอ็นดูจากนางช่อบ้าง แม้ลึกๆเธอจะรู้ว่านางช่อไม่ชอบพอตน แต่เธอก็ยังคงพยายามต่อไป แต่เมื่อเห็นว่าไม่ว่าจะแกล้งอะไรลูกสะใภ้แค่ไหน อีกฝ่ายก็ไม่เคยถือโทษโกรธเธอ นั่นยิ่งทำให้นางได้ใจ และยิ่งทำให้เธอหมั่นไส้ในตัวของจำปามากขึ้น คิดว่าจำปาก็แค่เสแสร้งไปเท่านั้น เพราะคงไม่มีใครสามารถทนการโดนกลั่นแกล้งได้นานนักหรอก เมื่อเป็นอย่างนี้นางช่อจึงอยากจะกระชากหน้ากากของลูกสะใภ้ออกมา ในหัวจึงเต็มไปด้วยแผนการร้ายมากมาย อยู่มาวันหนึ่ง นางช่อแกล้งเดินเตะถังน้ำจนไหลเลอะไปทั่วเรือน ทั้งยังร้องโวยวายใส่จำปาที่กำลังนั่งขัดพื้นอยู่ ว่าไม่รู้จักวางของให้เป็นที่เป็นทาง ถ้าเกิดใครล้มหัวร้างข้างแตกขึ้นมาจะทำอย่างไร จำปาอยากจะเถียงใจจะขาด ทว่าสุดท้ายเธอก็ทำได้เพียงขอโทษหญิงชรา ทั้งยังบอกอีกว่าคราวหน้าจะระวังให้มากขึ้น แต่ถึงกระนั้นช่อก็ไม่เคยสำเนียกว่าตัวเองนั้นทำตัวแย่ใส่คนอื่นแค่ไหน นางช่อกลับใช้ทุกโอกาสในการติติงจำปา แม้กระทั่งตอนนั่งทำกับข้าวในครัว นางช่อยังตามมาบ่นว่าเธอใช้ไฟแรงเกินไป ที่ทำแบบนี้กะจะเผาเรือนกันเลยหรืออย่างไร ไม่ได้เรื่อง หญิงชราบิดปากพูดในขณะที่หางตามองลูกสะใภ้อย่างตำหนิ ลูกชายฉันไม่น่าไปคว้าคนอย่างเธอมาทำเมียเลย แค่งานบ้านงานเรือนยังต้องให้สอน ขอโทษค่ะ ฉันจะทำให้ดีกว่านี้ จำปารู้สึกน้อยใจจนอยากจะร้องไห้ เธอรู้ว่าตัวเองไม่ได้เก่งงานบ้านงานเรือนเหมือนหญิงสาวในอุดมคติ แต่เธอก็พร้อมเรียนรู้และปรับปรุงทุกอย่างอย่างตั้งใจ เพราะว่าบางเรื่องมันก็ต้องใช้เวลาเช่นกัน หากเธอผิดจริง ขอแค่บอกเธอ เธอพร้อมจะปรับปรุงตัวเอง ยายต้องเจอถ้อยคำทำลายจิตใจเช่นนี้ ลูกชายของฉันมันไร้วาสนาจริงๆ นางช่อยังคงพูดจาค่อนแคะให้ระคายใจไม่เลิก จำปาเองก็พยายามไม่ถือสา และคิดเพียงว่าหากเธอรักมิ่งเธอจำต้องอดทน อีกทั้งมิ่งยังแสนดีกับเธออยู่เหมือนเดิม ไม่มีสักวันที่ชายหนุ่มเปลี่ยนไป นั่นยิ่งทำให้จำปารักมิ่งมากขึ้นไปอีก ทั้งคู่จึงวางแผนอนาคตว่าอยากมีลูกด้วยกันสักสามคน ทว่าจนถึงตอนนี้จำปาก็ยังไม่ท้องตามที่ปรารถนาสักที เธอจึงคิดว่าหากเธอมีลูกขึ้นมาให้นางช่อได้เชยชม แม่สามีคงจะเอ็นดูเธอและรับเธอเป็นสะใภ้ แต่จำปาคงจะมองนางช่อในแง่ดีมากเกินไป เพราะคนไม่ชอบต่อให้ทำยังไงก็ไม่ชอบอยู่ดี นับวันนางช่อยิ่งแกล้งจำปาหนักมากขึ้น ตอนบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่มิ่งออกไปช่วยงานที่วัด นางช่อก็ถือโอกาสที่ไม่มีใครอยู่เรือน ผลักจำปาตกบันไดจนเลือดตกยางออก ทั้งยังยืนมองเธออยู่อย่างนั้น ไม่ยอมช่วยเหลือสิ่งใด หลังจากเหตุการณ์นี้จำปาจึงเริ่มคิดได้ว่าเหตุใดเธอต้องยอมถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวด้วยในเมื่อเธอก็สู้กลับได้ หากช่อจะเกลียดเธอก็ช่างปะไรตอนนี้เธอไม่สนใจแล้ว จำปาจึงนำเรื่องนี้ไปฟ้องมิ่งผู้เป็นสามีพอมิ่งได้ฟังเรื่องราวที่ภรรยารักเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในเรือนถูกผู้เป็นแม่กลั่นแกล้งอะไรบ้างมิ่งจึงทนไม่ไหวรับไม่ได้กับพฤติกรรมของคนแก่เจ้าอารมณ์ จึงออกไปต่อว่าผู้เป็นแม่หวังให้อีกฝ่ายคิดได้ ถึงอย่างนั้นนางช่อกลับไม่คิดจะขอโทษจำปาซ้ำยังเชิดหน้าใส่ไม่แยแสลูกสะใภ้อีกเมื่อถูกลูกชายต่อว่าก็ยิ่งทำให้นางช่อเกลียดจำปามากขึ้นไปอีกทั้งยังน้อยใจว่ารักเมียมากกว่าแม่นางช่อไม่ยอมคุยกับใครเลยแม้กระทั่งมิ่งผู้เป็นลูกทั้งยังทำตัวประชดประชันตามประสาคนแก่ ทว่ามิ่งกลับไม่สนใจผู้เป็นแม่อยู่ดียิ่งทำให้นางช่อนึกเจ็บใจโทษว่ามิ่งเมินเธอเพราะจำปาเป่าหู บ่ายวันหนึ่งเมื่อเห็นจำปากำลังนั่งขัดเรือนนางช่อจึงเดินเข้าไปเตะถังน้ำอีกเหมือนอย่างเคยหวังจะกลั่นแกล้งลูกสะใภ้ ทว่าครานี้จำปากลับไม่สนใจเธอหันมองหน้าแม่สามีวางทุกอย่างในมือลุกเดินผ่านหน้าเธอไปอย่างไร้เยื่อใย มีหนำซ้ำอีกฝ่ายยังไม่คิดจะทำงานบ้านงานเรือนเหมือนแต่ก่อนข้าวปลาไม่หามาให้เธอกินเพียงทำกินกับมิ่งสองคนกลายเป็นเธอเสียอีกที่ไร้ตัวตนในบ้านจำปารู้สึกสะใจไม่น้อยทว่าลึกๆแล้วเธอกลับรู้สึกเห็นใจหญิงชราแต่ถึงกระนั้นเธอก็อยากดัดนิสัยนางช่อเหมือนกัน จำปาพี่ขอโทษแทนแม่ด้วยนะจ๊ะ มิ่งสวมกอดเมียรักอย่างรักใคร่ จำปาไม่โทษแม่พี่หรอก งั้นพวกเรากลับไปทำตัวปกติกันได้ไหม พี่กลัวแม่เสียใจที่ถูกเมินเฉยจากพวกเราแบบนี้ คราแรกมิ่งเองก็อยากดัดนิสัยแม่เหมือนกันจึงทำตัวตามน้ำไปกับภรรยารักเพราะว่าพอนานวันเข้าเขาเองก็รู้สึกเห็นใจขึ้นมา ถ้าพี่มิ่งต้องการแบบนั้นจำปาก็ทำให้ได้อยู่แล้วล่ะจ๊ะ คำขอจากสามีนั้นเธอไม่ติดใจอะไรอยู่แล้วด้วยพื้นฐานนิสัยใจคอหาใช่คนใจดำไร้ความรู้สึกไม่ วันต่อมาสามีภรรยาจึงเดินเข้าไปทักทายพูดคุยกับนางช่อเหมือนตอนที่ยังไม่มีเรื่องผิดใจกัน จำปาเองก็ตื่นมาทำงานบ้านงานเรือนทำกับข้าวเหมือนแต่ก่อนในใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังว่านางช่อคงสำนึกและยอมรับในตัวเธอมากขึ้น แต่จำปากลับคิดผิดเมื่อต่อหน้ามิ่งนางช่อกลับพูดจาดีกับเธอราวกับคนถูกผีเข้า พอมิ่งออกไปทำงานแล้วเท่านั้นหญิงชราก็กลับกลายร่างเป็นอีกคนและครั้งนี้เหมือนว่าทุกอย่างจะดูแย่ยิ่งกว่าเดิม จำปาถูกโขกสับใช้งานราวกับทาสซ้ำยังต้องคอยรองรับคำพูดบาดหูที่ชอบพูดใส่ แม้เธอจะพยายามไม่ถือสาเพราะไม่อยากให้ทุกคนกลับไปบาดหมางกันเหมือนแต่ก่อนอีก ทว่า นางช่อกลับแสดงนิสัยไม่ดีออกมาทั้งหมดทั้งไม่มีความเกรงใจใช้ให้จำปาไปขัดบันไดหากไม่เงาวิบวับห้ามลุกเด็ดขาด ซึ่งจำปาก็ไม่ได้คิดมากเธอยังคิดว่ามันไม่ใช่งานหนักหนาอะไรเพียงแต่คำพูดของนางช่อนั้นดูข่มเหงกันเกินไปหน่อย ถ้าขัดได้แค่นี้ก็หอบเสื้อผ้ากลับบ้านไปเลย นางช่อลั่นวาจาใส่ลูกสะใภ้อย่างขัดเคือง จำปายังขัดไม่เสร็จเลยนะจ๊ะแม่ จำปาพยายามข่มอารมณ์ตอบ ใครเป็นแม่แก หญิงชราถึงกับลมออกหูยามได้ยินสรรพนามที่อีกฝ่ายเรียกเธอเคยบอกจำปาไปหลายครั้งแล้วว่าไม่ต้องมาเรียกเธอว่าแม่เพราะเธอไม่ชอบยายจึงได้ดื้อด้านไม่ฟังกันเลย ขอโทษจ้ะจำปาลืม จำปาก้มหน้าสำนึกผิด รีบรีบทำทำเสร็จแล้วก็ไปทำขนมหวานให้ด้วยเพื่อนของฉันจะมาหา ได้จ้ะ ให้ไวเข้าล่ะ ชักช้าซะจริง นางช่อยังกระแนะกระแหนใส่จนถึงประโยคสุดท้ายจำปาคิดกับตัวเองว่าเธอทำถูกแล้วหรือที่ยอมให้หญิงชรานั้นทำตัวร้ายกาจใส่อีกครั้ง แต่ถึงยังไงเธอก็ไม่อยากผิดใจกับใครอยู่ดี พอเมื่อถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวนางช่อก็เอ่ยปากบอกจำปาให้มาช่วยทั้งยังพูดจาดูถูกดูแคลนว่าหากอยากอยู่ที่นี่ก็ต้องช่วยกันทำมาหากินแม้จะเกิดในบ้านที่ร่ำรวยก็ใช่ว่าจะนอนอยู่บ้านเฉยๆใช้แรงคนอื่นได้ จำปารู้สึกไม่ชอบใจกับคำพูดของแม่สามีนักเธอสำเนียกตัวเองเสมอว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายไม่เคยเกี่ยงงานใดๆอยู่แล้ว มิ่งเองก็กลัวว่าภรรยาจะเหนื่อยไม่อยากให้เธอมาตากแดดหน้าดำทว่าเขาเองก็ขัดใจผู้เป็นแม่ไม่ได้ ด้วยความที่จำปามาจากครอบครัวที่มีเงินมีชีวิตที่สุขสบายมาตั้งแต่เกิดจะทำอะไรก็แค่เอ่ยปากสาวใช้ทั้งหลายก็วิ่งเข้ามาหาเธอจึงไม่เคยทำไร่ทำนามาก่อน จนกลายเป็นภาพขัดตาของนางช่อไม่น้อย ตลอดทั้งวันเธอจึงได้ยินคำบ่นของแม่สามีอยู่ตลอดเวลา มีผัวจนก็ต้องทนหน่อยนะแม่ผู้ดี ระหว่างเกี่ยวข้าวนางช่อคอยกระแนะกระแหนไม่เลิก บ้านฉันไม่ได้ร่ำรวยก็ต้องทำงานแบบนี้นั่นแหละ จำปาไม่เข้าใจว่าเหตุใดแม่สามีจึงไม่ชอบเธอนักทั้งที่เธออุตส่าห์ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นขยันทำงานไม่เคยเกี่ยงยายนางช่อจึงยังมองไม่เห็นความดีของตน บ่ายคล้อยวันนั้นระหว่างที่มิ่งออกไปทำธุระเหลือเพียงจำปากับนางช่อสองคนในไร่จำปาก็เตรียมใจไว้แล้วว่าเธอจะต้องถูกนางช่อแกล้งแต่ไม่คิดว่านางช่อจะใจดำปล่อยให้เธอยืนเกี่ยวข้าวคนเดียวท่ามกลางแดดอันร้อนชาจนแทบจะเผาไหม้ไปทั้งตัว มีหนำซ้ำยังบังคับให้เธอเกี่ยวข้าวให้เสร็จหากไม่เสร็จไม่ต้องขึ้นมากินข้าว แม้จำปาจะรู้สึกเจ็บใจทว่าเธอก็ไม่อยากขัดใจแม่ผัวเธอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่านางช่อนั้นจะแกล้งเธอไปได้นานแค่ไหนกันเชียว หรือบางทีหญิงชราอาจจะกำลังทดสอบเธอในฐานะลูกสะใภ้อยู่ก็เป็นได้ แต่บททดสอบคงจะหนักเกินไปพอยืนกลางแดดเกี่ยวข้าวจนนานโขก็ยังไม่เสร็จ ความหิวก็เริ่มเล่นงานจนตาลายมือก็สั่นจนไม่มีแรงเพราะว่าต้นข้าวในทุ่งนากลับไม่มีวี่แววจะเกี่ยวหมดดังที่ใจหวัง แต่หากฝืนทำต่อไปเธอก็คงได้เป็นลมเป็นแล้งแน่นอน จำปาจึงตัดสินใจเดินไปกินน้ำในกระท่อม ทว่าเธอกลับถูกแม่สามีด่าทอว่าทำตัวสำออย เกี่ยวข้าวไม่เสร็จก็อย่าหวังว่าจะได้กินเลย หญิงชรากระชากแก้วน้ำในมืออันสั่นเทาของจำปาออกอย่างแรงพลางเทน้ำทิ้งต่อหน้าต่อตา แค่น้ำก็ไม่ได้หรอจ๊ะ น้ำเสียงอ่อนแรงเอ่ยถามแม่สามีอย่างตัดพ้อ ไม่ได้อยากกินก็ไปเกี่ยวข้าวในทุ่งนั้นให้เสร็จอย่ามาทำตัวสำออยแถวนี้ ด้วยความน้อยใจบวกกับความโกรธทำให้จำปาอยากประชดประชันเธอจึงกลับไปเกี่ยวข้าวตามที่หญิงชราสั่งเธอก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดเธอเป็นลมขึ้นมานางช่อจะทำเช่นไร และแล้วจำปาก็เป็นลมกลางทุ่งนาดังที่คาดไว้ นางช่อเองก็ทำตัวไม่ถูกไม่คิดว่าลูกสะใภ้จะเป็นลมล้มพับลงต่อหน้าต่อตายังดีที่มิ่งวิ่งกลับมาได้ทันเวลาพอดีแต่กลายเป็นว่าเมื่อเห็นลูกชายเป็นห่วงลูกสะใภ้จนออกหน้าออกตาจากที่รู้สึกผิดจึงเปลี่ยนเป็นความหมั่นไส้แทน ยิ่งยามเห็นจำปาทำท่าทางออเซาะมิ่งทั้งยังทำตัวสำออยยิ่งทำให้นางขัดอกขัดใจ จำปาเองก็รู้สึกว่าตั้งแต่เป็นลมในวันนั้นเธอรู้สึกว่าร่างกายของเธออ่อนแอลงอ่อนเพลียง่ายทั้งยังอารมณ์อ่อนไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเวลาถูกนางช่อดุทีไรน้ำตาจวนจะไหลทุกทียามโดนพูดจากระทบกระทั่งเธอก็ได้แต่แอบนั่งร้องไห้คนเดียวเงียบๆแต่กระนั้นจำปาก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะเอาชนะใจแม่ผัวแค่ได้ยินนางช่อบ่นว่าอยากกินแกงส้มสายบัวเธอก็ตามไปเก็บสายบัวที่อยู่ริมคลองในทันที ด้วยความที่จำปาไม่ได้ระมัดระวังทำให้เธอพลาดท่าเสียทีให้กับนางช่อที่เข้ามาผลักเธอจนตกน้ำจำปาจึงรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นแค่แผนการของแม่สามีใจร้ายนั่นเอง แม้ในตอนที่เธอดำผุดดำโผล่หวังเอาชีวิตรอดจากมวลน้ำเพราะว่ายน้ำไม่เป็นนางช่อยังยืนมองด้วยใบหน้าเฉยเมยจำปาแค้นใจเป็นอย่างมากที่ถูกแม่ผัวทำร้ายอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอรับไหวและให้อภัยนางช่อได้เสมอ ทว่าคราวนี้เห็นที่นางช่อคงจะเล่นแรงเกินไปหวังจะฆ่าแกล้งกันให้ตายเชียวหรือ มิ่งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจึงวิ่งมาช่วยได้ทันทั้งดึงจำปาเข้ามากอดอย่างห่วงใยก่อนจะหันไปต่อว่าแม่ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด สองแม่ลูกทะเลาะกันรุนแรงกว่าครั้งไหนๆจนไม่พูดคุยกันอีกเลยจำปาเองก็บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้เธอจะไม่ยอมนางช่ออีกแล้วหากนางช่อร้ายมาเธอก็จะร้ายตอบกลับเป็นสิบเท่า ในเมื่อทำดีแล้วไม่เห็นค่าเธอก็จะไม่พยายามทำอีกต่อไป จำปาเลิกทำงานบ้านไม่แม้แต่จะจับไม้กวาดยามกินข้าวก็ทำกินแค่กับสามีสองคนปล่อยให้นางช่อหากินเองทำงานบ้านเองมิ่งเองก็ไม่ได้ว่าเธอจำปาจึงได้ใจเพราะอย่างน้อยมิ่งก็อยู่ข้างเธอ ไม่นานจำปาก็มีเรื่องให้ดีใจเมื่อเธอนั้นตั้งท้องลูกคนแรก มิ่งดีใจจนกลั้นความรู้สึกไว้ไม่อยู่มิ่งเห่อเมียยิ่งกว่าเดิมจำปาเองก็ดีใจไม่ต่างจากเขา หลังจากที่พยายามอย่างหนักในที่สุดลูกก็มาเกิดสักทีทว่าเธอกลับรู้สึกอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูกหากลูกคลอดออกมาต้องใช้ชีวิตร่วมกับแม่สามีอย่างนางช่อเธอกลัวว่าลูกจะพลอยโดนนางช่อรังแกไปด้วย เราย้ายไปอยู่ที่อื่นดีไหมพี่ ทำไมล่ะจำปาก็รู้ว่าพี่ทิ้งแม่ไม่ได้ มิ่งถอนหายใจอย่างกลัดกลุ้มถึงนางช่อจะร้ายเพียงใดแต่ก็ยังเป็นแม่เขาอยู่ดีและมิ่งเองก็รักแม่มากเช่นกัน แต่แม่พี่ไม่ชอบจำปา อดทนหน่อยนะจ๊ะ สักวันแม่พี่เขาใจอ่อนและเห็นในความดีของจำปาแบบที่พี่เห็น ถึงจะรู้สึกไม่ชอบใจกับคำปลอบโยนของมิ่งทว่าเธอกลับทำได้เพียงโอนอ่อนไปตามเขา ถึงเธอจะไม่อยากอยู่ร่วมกับนางช่อแต่ชีวิตนี้เธอก็ขาดมิ่งไม่ได้เช่นกัน ส่วนนางช่อในตอนนี้เธอกลับกลายเป็นคนไม่มีตัวตนอีกครั้งอดน้อยใจลูกชายเพียงคนเดียวไม่ได้ยายจึงเห็นเมียดีกว่าแม่นางทั้งอุตส่าห์เลี้ยงดูมาจนใหญ่ยามเห็นลูกชายกับลูกสะใภ้นั่งกินข้าวกันสองคนเธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยวจนอยากจะร้องไห้ ทั้งสองไม่แม้แต่จะพูดคุยกับเธอเลย ไหนจะงานบ้านที่เธอต้องทำเองทุกอย่างตั้งแต่ถูพื้นไปจนซักผ้าหากย้อนไปตอนที่ยังไม่มีลูกสะใภ้เธอคงไม่ได้รู้สึกอะไรที่ต้องทำงานบ้านทว่าพอมีจำปาเข้ามาทุกเรื่องในชีวิตเธอก็ถูกสับเปลี่ยนไปที่หญิงสาวทำให้นางช่อเริ่มชินที่มีคนเข้ามาทำงานช่วยแต่พอจำปาไม่ยอมทำเธอก็อารมณ์เสียอยู่บ่อยครั้งและสั่งอะไรจำปาก็ไม่ฟังทั้งเจ้าหล่อนยังต่อปากต่อคำกับเธออย่างนึกไม่ถึงว่าจะกล้าทำนี่คงเป็นธาตุแท้ของจำปาที่เธอได้เห็น ยิ่งนานวันเข้านางช่อยิ่งเริ่มเหงาเหมือนกลายเป็นธาตุอากาศที่ไม่มีใครให้ความสนใจจนหญิงชรารู้สึกเศร้าใจแต่ไม่ใช่ว่าอคติที่มีต่อจำปาจะลดน้อยลง บางครั้งจำปากับมิ่งก็หนีหายออกไปจากบ้านไม่บอกไม่กล่าวกันสักคำทำให้เธอคิดไปต่างๆนานาว่าตัวเองถูกทิ้งเขาแล้วบ้านเริ่มกลับมาเงียบเหงาอีกครั้งยามที่หญิงชราต้องอยู่คนเดียวตามลำพัง นางช่อได้แต่นั่งชะเง้อคอมองว่าทั้งสองคนจะกลับมาวันไหน ยิ่งผ่านไปหลายวันใจของเธอก็เริ่มอยู่ไม่สุขกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับคนทั้งสอง นางช่อจึงได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้ไม่มีอะไรเหมือนที่ใจคิดนางพยายามออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนบ้านหวังคลายความเหงาทว่าพอเห็นเพื่อนบ้านได้ใช้ชีวิตกับลูกกับหลานอย่างมีความสุขก็พลอยรู้สึกอิจฉา นางช่อเองก็อยากมีชีวิตช่วงสุดท้ายอย่างมีความสุขเช่นนี้บ้างได้เลี้ยงหลานเหมือนคนอื่นหากลูกสะใภ้ไม่ใช่จำปานางคงทำใจยอมรับอีกฝ่ายไปนานแล้ว แต่พอมาคิดดูว่าเหตุใดจึงไม่ชอบจำปากันนะ หรือจริงๆแล้วแค่หวงความรักกลัวว่ามิ่งจะรักภรรยามากกว่าแม่กลัวว่าจำปาจะมีดีแค่หน้าตาชาติตระกูลคนที่เกิดมาสูงส่งเช่นนั้นจะมาจริงจังกับคนจนอย่างมิ่งทำไมเธอเห็นมานักต่อนักแล้วว่าพวกที่มีฐานะต่างกันมันไปกันไม่รอดหรอก นางช่อกลัวว่าจำปาจะเข้ามาหลอกลูกชายให้ต้องเสียใจ พอผ่านมาเป็นแรมเดือนกลับยังไร้เงามิ่งกับจำปานางช่อยิ่งใจเสียและเริ่มโทษตัวเองว่าเป็นเพราะนิสัยของตัวเองทุกคนถึงได้หนีหายออกไปเพราะเธอคนเดียวทำให้บ้านร้อนเป็นไฟ ตลอดเวลาที่ผ่านมานางช่อไม่ปฏิเสธว่าโหยหาคำว่าครอบครัวที่มีนางและมิ่งและลูกสะใภ้อย่างจำปาหญิงชรารู้สึกผิดที่เคยทำไม่ดีกับจำปามาสารพัด บางวันนางช่อก็เดินไปทั่วหมู่บ้านพลางถามหาลูกชายลูกสะใภ้ว่ามีใครพบเห็นบ้างหรือไม่ เพราะว่ากลับคว้าน้ำเหลว ทำให้ผิดหวังอยู่ร่ำไป หญิงชราเคยคิดว่าหากบ้านนี้ไม่มีจำปาสักคนเธอคงมีความสุขมากกว่านี้ยายตอนนี้เธอกลับโหยหาจำปามากกว่าเดิมทั้งยังเป็นห่วงทั้งสองคนอีกด้วย เวลาล่วงเลยมาเดือนที่สามมิ่งกับจำปาก็เดินทางกลับมาบ้านเนื่องจากว่าพ่อของจำปานั้นป่วยหนักทำให้เธอต้องกลับบ้านไปดูแลพ่อส่วนมิ่งเองก็ไม่กล้าปล่อยให้ภรรยากลับไปคนเดียวจึงตามไปด้วยทว่าไม่คิดว่าจะอยู่นานขนาดนี้เลยไม่ได้บอกลาแม่ก่อนไป แต่พอคิดมาถึงตรงนี้บอกไม่บอกนางช่อก็คงไม่สนใจหรอก มิ่งกับจำปาคิดกันอย่างนั้นส่วนจำปาก็เริ่มท้องโยเพราะอายุครรภ์มากขึ้นการได้อยู่ห่างจากแม่สามีสามเดือนทำให้เธอสบายใจมากขึ้นไม่ต้องมาทนฟังคำถากถางที่หญิงชราพร่ำพูดใส่ หากไม่ติดว่ามิ่งกระวนกระวายห่วงแม่จำปาคงไม่อยากกลับมา ทว่าพอมาถึงบ้านทุกอย่างก็ดูเงียบเหงาไร้ชีวิตชีวาจำปารู้สึกว่านางช่อดูหม่นหมองลงไร้สง่าราศีจนน่าตกใจใบหน้าทุกตรมเหมือนคนตรอมใจทำให้จำปารู้สึกใจหายไม่น้อย เมื่อหญิงชราเห็นคนทั้งคู่นางช่อก็เปิดปากถามไถ่ด้วยความห่วงใยทันทีทั้งยังโมโหที่ทั้งสองทิ้งเธอไปอย่างไม่ใยดีเช่นกัน แบบนี้คงไม่เห็นหัวเธอแล้วกระมัง จำปารู้สึกแปลกใจกับท่าทีของนางช่อหากเป็นเมื่อก่อนเธอคงถูกแม่สามีเข้ามาต่อว่าไปแล้ว ถึงอย่างนั้นจำปาเองก็ยังไม่ไว้ใจว่าอีกฝ่ายจะเปลี่ยนไปจริงๆอาจเป็นแค่กลอุบายเพราะครั้งก่อนนั้นนางช่อก็เคยแซงทำให้เธอตายใจแล้วหาวิธีรังแกเธอจนเกือบจะจมน้ำตายมาแล้ว เธอรู้สึกเข็ดหลาบมามาก ส่วนมิ่งในฐานะลูกเขาก็โกรธแม่ได้ไม่นานนักหรอกอะไรที่แม่ทำไม่ดีเขาก็ไม่อยากเก็บมาคิดให้ขุ่นเคืองจึงเตรียมบอกข่าวดีเรื่องลูกหวังอย่างยิ่งว่าผู้เป็นแม่จะยินดีไปกับตนด้วย แม่จ๊ะจำปาท้องได้สามเดือนแล้วนะจ๊ะ มิ่งบอกแม่ด้วยรอยยิ้มเปื้อนความสุข งั้นเหรอ สงสัยแม่ต้องไปหาของบำรุงมาให้เมียเองแล้วละ ในขณะที่นางช่อพูดด้วยน้ำเสียงเริงร่าจำปากลับรู้สึกไม่ปลอดภัยเธอไม่อยากให้นางช่อเข้ามายุ่งเกี่ยวกับลูกของเธอหากนางช่อคิดร้ายขึ้นมาจะทำยังไง บทเรียนที่ผ่านมาก็ชัดเจนมากพอแล้วว่าหญิงชราคนนี้ไม่มีความจริงใจให้ใคร หลังจากนั้นจำปาก็พยายามหลีกเลี่ยงนางช่อทุกทางแม้ฝ่ายนั้นจะเข้ามาถามไถ่บ้างเธอก็ตอบเท่าที่อยากตอบหรือยามที่ช่อหาของกินบำรุงครรภ์มาให้จำปาก็ไม่แม้แต่จะหยิบเข้าปากเธอไม่รู้ว่าที่แม่สามีทำดีด้วยมันคือการเสแสร้งแกล้งทำหรือเปล่า นางช่อเองก็รู้สึกผิดต่อจำปาแต่หากจะให้เอ่ยปากขอโทษเธอก็รู้สึกกระดากอายไม่กล้าพอจึงไถ่โทษผ่านการกระทำแทน ถึงกระนั้นจำปาก็ยังคงไม่ไว้วางใจนางช่อได้แต่บอกตัวเองว่าที่ลูกสะใภ้หวาดระแวงในตัวเธอนั้นมันก็สมควรแล้ว จำปารู้สึกว่าช่วงนี้เธออยากกินของเปรี้ยวเป็นพิเศษแต่หากจะไปสอยมะม่วงอยู่สวนหลังบ้านก็ก้มเงยไม่ถนัดจำต้องรอมิ่งกลับมาจากที่ทำงาน เสียงบ่นนี้ดังไปถึงนางช่อนางช่อจึงไปสอยมะม่วงมาให้จำปาได้กินซ้ำยังปอกใส่จานอย่างประณีตทำเอาจำปาแปลกใจไม่น้อย แม่เห็นว่าเองอยากจะกินมะม่วง กินซะสิ นางช่อเอ่ยกับจำปาพลางวางจานผลไม้ลงตรงหน้าลูกสะใภ้ในท่าทีที่ไม่ได้นุ่มนวลนักด้วยความที่เธอเองก็ไม่ใช่คนอ่อนหวานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรการแสดงออกบางอย่างอาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจในตัวเธอผิดไปการกระทำหวานหวานมันก็เป็นการฝืนตัวเองซึ่งมันไม่ใช่ตัวเธอเลย จำปาเอ่ยขอบคุณตามมารยาทส่วนมะม่วงจานนั้นเธอไม่คิดจะหยิบเข้าปากอยู่แล้วลึกๆก็แอบกลัวนางช่อจะเสียใจแต่เธอก็ต้องปกป้องตัวเอง กลับมาอยู่บ้านมิ่งจำปาก็ไม่ได้คิดจะอยู่เฉยไม่ทำงานบ้านหรือทำตัวประชดประชันนางช่อเหมือนแต่ก่อนเธอยังคงทำงานบ้านและทำหน้าที่ภรรยาได้ไม่ขาดตกบกพร่องทำเอาสามีรักมากขึ้นทุกวันมิ่งเองก็ปากหวานบอกว่ายิ่งเธอท้องโตก็ยิ่งสวยผิวพรรณก็เปล่งปลั่ง แม้จะได้รับคำชมจากสามีในทุกวันแต่จำปากลับรู้สึกว่าความรู้สึกบางอย่างนั้นไม่ได้ถูกเติมเต็ม ช่วงหลังๆมานี้มิ่งนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนนางช่อทุกวันในขณะที่จำปาขอแยกไปกินคนเดียวในครัวโดยหญิงสาวให้เหตุผลว่าไม่สะดวกใจจะร่วมโต๊ะกับแม่สามี มิ่งเองก็เข้าใจที่ผ่านมาคงเจ็บปวดเพราะแม่เขามามากมายเขาเองก็ได้แต่หวังว่าสักวันทั้งสองจะเข้ากันได้เพราะถ้าไม่มีวันนั้นมิ่งเองก็คงเลือกใครไม่ได้ คนหนึ่งก็แม่อีกคนก็ภรรยาหากต้องเลือกจริงๆมิ่งยอมตายเสียดีกว่า กลายเป็นว่าตอนนี้มิ่งเป็นคนกลางในบ้านต้องคอยเอาใจทั้งภรรยาที่ท้องและแม่ที่เอาแต่ใจไม่แพ้เด็กหากตนให้ความสำคัญกับจำปามากเกินไปก็กลัวว่าแม่จะน้อยใจเข้าอีก เมียเองมันคงจะเกลียดแม่มากกระมัง นางช่อเอ่ยประชดประชันกับลูกชาย จำปาไม่ได้เกลียดแม่หรอกจ้ะแม่อย่าคิดมากเลย มิ่งพูดหวังให้แม่สบายใจเขาเองก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องไม่ดีที่นางช่อเคยทำกับจำปามาตอกย้ำเพราะปัจจุบันนางช่อก็ทำตัวดีขึ้นไม่ได้ระรานจำปาเหมือนอย่างแต่ก่อนแล้ว เพียงแต่แม่ตนเป็นคนแข็งกระด้างทำตัวอ่อนหวานไม่เป็น ถึงอย่างนั้นก็นับว่าเป็นเรื่องดีอย่างน้อยนางช่อก็เปิดใจให้จำปามากขึ้น แม่ก็ไม่โทษเมียเองหรอก หากมันจะโกรธจะเกลียดแม่ก็หาใช่เรื่องแปลกในเมื่อทำเรื่องต่ำช้าไว้นางช่อก็ยอมรับผลของการกระทำเธอผิดต่อจำปาจนยากที่จะให้อภัยจริงๆ นางช่อเห็นสะใภ้เริ่มท้องโตขึ้นเรื่อยๆยามเดินก็ลำบากขึ้นจึงอยากจะแบ่งเบาภาระ ทุกวันเธอจะตื่นแต่เช้ามาหุงข้าวทำอาหารไว้รอทุกคนในบ้านแต่จำปากลับไม่กินอาหารที่เธอทำเลยจนนางช่อรู้สึกท้อใจทั้งยังน้อยใจที่ไม่ว่าจะทำเช่นไรความผิดที่มีต่อจำปาก็ไม่ลดน้อยลงเลยเธอเองก็หมดปัญญาจะเอาใจ มิ่งมองเห็นความบาดหมางของทั้งสองคนแล้วก็เริ่มหนักใจหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปครอบครัวจะมีความสุขได้อย่างไรกัน มิ่งจึงพูดคุยกับภรรยา จำปายังไม่หายโกรธแม่พี่อีกเหรอ จำปาไม่ได้โกรธแม่พี่หรอก จำปาแค่ไม่ไว้ใจว่าที่แม่พี่ทำดีด้วยใช่เรื่องจริงหรือว่าแกล้งทำ โธ่จำปา พี่ไม่อยากให้จำปามองแม่พี่ในแง่ร้ายเลยนะ พี่ว่าแม่คงสำนึกผิดแล้วแหละ มิ่งรู้จักนิสัยใจคอแม่ของตัวเองยิ่งกว่าใครหากแกล้งทำจริงคงทำได้ไม่นานนักหรอก จำปาไม่ได้อยากมองนางช่อในแง่ร้ายเธอเคยเปิดใจให้นางช่อหวังว่าหญิงชราจะรับเธอเป็นลูกสะใภ้ในสักวัน ทว่าเธอกลับถูกอีกฝ่ายทำลายความไว้ใจนั้นทิ้งอย่างไม่ใยดี จำปาพยายามไม่เอาคำพูดของมิ่งมาคิดทว่าในหัวกลับนึกถึงไม่หยุดจนไม่ทันระวังเดินตกบันไดบ้านจำปาเจ็บจนอยากร้องไห้แต่ที่เศร้ามากกว่านั้นเธอกลัวว่าลูกในท้องจะได้รับอันตราย จำปาถึงกลับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เธอร้องขอให้คนช่วยแต่สามีเธอกลับไม่อยู่บ้านมีเพียงนางช่อที่วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาประคองหญิงชรามือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกเป็นห่วงจำปากับหลานจนประสาทจะกินทั้งยังวิ่งไปหาหมอตำแยในหมู่บ้านให้มาช่วยดูอาการของลูกสะใภ้นับว่ายังดีที่จำปาไม่ได้เป็นอะไรมาก คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูกนะ จำปาไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วลูก นางช่อพูดกับจำปาด้วยความโล่งใจทำเอาจำปารู้สึกตื้นตันใจที่แม่สามีเป็นห่วงเธอ จำปาต้องขอโทษแม่ด้วยนะจ๊ะที่ทำตัวไม่ดีใส่แม่มาตลอด เธอรู้แล้วว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปจริงๆจนความรู้สึกผิดเริ่มเอ่อล้นในอก ที่ผ่านมาเธอเองก็ทำตัวไม่ดีใส่หญิงชราอยู่บ่อยครั้งจนลืมคิดไปว่าหญิงชราคนนี้ก็เป็นแค่คนแก่ขี้เหงาที่หวงความรักจากลูกชายทั้งยังพามิ่งกลับบ้านเกิดมาตั้งหลายเดือนไม่แม้แต่จะบอกกล่าวปล่อยให้หญิงชราอยู่ลำบากคนเดียวและพอเธอก็ใจดำจนไม่น่าให้อภัย ไม่เลยลูก แม่ต่างหากที่ต้องขอโทษลูก ตัวแม่เองร้ายกับลูกมาก็หลายครั้ง แม่เองก็หวังจะให้ลูกอภัยให้แม่เหมือนกันนะ นี่คงเป็นครั้งแรกที่น้ำเสียงนางช่ออ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด มาคิดคิดดูแล้วตัวนางเองก็แข็งกร้าวเกินไปหากเธอยอมอ่อนลงสักนิดทุกอย่างคงไม่ย่ำแย่แบบนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นางจะไม่ตั้งอคติกับจำปาและเปิดใจยอมรับหญิงสาวที่เป็นหัวใจของมิ่ง ทั้งสองนั่งพูดคุยกันถึงเรื่องราวภายในใจที่ไม่เข้าใจกันนางช่อเองก็เอ่ยปากขอโทษจำปากับทุกเรื่องที่ผ่านมาที่ได้ล่วงเกินหญิงสาว จำปาเองก็ใช่ว่าจะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นหากนางช่อกล้าที่จะขอโทษมีหรือที่เธอจะไม่ให้อภัย เธอเองก็อยากมีชีวิตสงบสุขได้อยู่กับคนที่รักและมันคงจะดีมากหากแม่สามีรักและเอ็นดูเธอด้วย นับจากที่เข้าใจกันดีแล้วชีวิตครอบครัวของจำปาก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มิ่งเองก็ดีใจที่ภรรยากับแม่นั้นเข้าใจกันได้ดีพอจำปาคลอดลูกนางช่อก็ดูจะเห่อหลานยิ่งกว่าใครอุ้มไปอวดคนนู้นทีคนนี้ทีอย่างมีความสุขสมดังใจปรารถนา จำปาเห็นแบบนั้นแล้วก็ชื่นใจชีวิตของลูกสะใภ้อย่างเธอก็ต้องการเพียงการยอมรับจากแม่สามีเท่านี้แหละ